ผู้ใช้รถใช้ถนนรอคอยมานานครับกระทรวงคมนาคมลดค่าทางด่วน ห้าสิบ บาทตลอดสาย โดยวางแผนอัตราค่าทางด่วนใหม่ดังนี้ครับทางด่วนงามวงวานพระรามเก้าเริ่มต้น ยี่สิบห้า บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าสิบ บาทจากเดิม ยี่สิบห้าถึงเก้าสิบ บาทครับ แล้วก็ยกเลิกเก็บค่าผ่านทางด่วนประชาชื่นขาออกด่านอโศกขาออกรวมทั้งเสนออัตราค่าทางด่วนใหม่ดังนี้ ก็คือด่านประชาชื่นขาเข้า ห้าสิบ บาทจากเดิม หกสิบห้า บาท ด่านอโศกขาเข้า ยี่สิบห้า บาทจากเดิม ห้าสิบ บาท รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับบอกว่าได้สั่งการการทางพิเศษแห่งประเทศไทยเพื่อหารือกับภาคเอกชนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เร่งแก้ไขปัญหาค่าทางด่วนที่มีอัตราแพงมานานซึ่งตั้งเป้าเฟสแรกเนี่ยนะครับคือสายงามวงวานพระรามเก้าจะเหลือ ห้าสิบ บาทตลอดสายครับแล้วก็เพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็คาดว่าจะนำเรื่องนี้ครับ ส่งเข้าพิจารณาครม.ในเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนครับนอกจากเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแล้วถือว่า เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนแบบยาวๆอีกด้วยครับ
V เก้า News ข่าวจริงชัดเจน